สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวแบบนี้นะครับบอกว่าหมอพรทิพย์ประนามด้อมส้ม คุกคามครอบครัวสวเผยคุยกับแกนนำก้าวไกล บอกไม่เห็นด้วย เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ซึ่งเป็นสมาชิกวุฒิสภา คุณหมอได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook นะครับเป็นการตอบโต้กรณีที่โลกออนไลน์เนี่ยได้ผุดแฮชแท็กธุรกิจสวภายหลังจากที่นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ไม่ผ่านที่ประชุมร่วมรัฐสภา ในการเป็นนายกรัฐมนตรี คุณหมอบอกว่าอย่างนี้ครับ ขอประนามขบวนการด้อมส้มและอวตารที่ไปราวีตามสื่อของสมาชิกวุฒิสภาและครอบครัว รวมทั้งผู้ที่เห็นต่าง เดิมทีขบวนการแบบนี้ก็มีอยู่แล้วในสื่อโซเชียลมีมานานแล้วด้วย แต่หลังจากการโหวตนายกรัฐมนตรีก็มีขบวนการนี้เข้ามากระหน่ำอย่างถี่ยิบด้วยวาจาที่ก้าวร้าวต่ำตมหลังเลือกตั้งถึงขนาดสร้าง Facebook ปลอมของหมอ แล้วก็เอาโพสต์ที่ด่าก้าวไกลเนี่ยมาลงแบบที่เรียกได้ว่าเรียกแขก ในส่วนของการบูลลี่หมอมักจะใช้วิธีการผ่านไปบล็อกได้ก็บล็อกส่วนเฟซปลอมไม่สามารถจัดการใดๆได้ด้วยขบวนการของรัฐ มาวันนี้ขบวนการนี้เลวร้ายกว่าเดิมกำลังกระจายไปยังสวและครอบครัวของสวเป็นจำนวนมาก ที่น่าสนใจก็คือการได้มีโอกาสพูดคุยปัญหานี้กับตัวแทนของพรรคก้าวไกลที่ก็ส่งมาคุยเพื่อให้โหวตให้พิธา เพราะหมอเชื่อว่าคนที่ทำคือด้อมส้มและอวตารที่วอลลุ่มส่งมาคำตอบของตัวแทนพรรคคือเขาก็ไม่เห็นด้วยแต่ไม่รู้จะจัดการยังไง นี่หรือคนที่เรียกตัวเองว่าเป็นประชาธิปไตย นี่หรือคนที่จะนำพาประเทศไปสู่ความเจริญแต่กลับใช้วิธีการสกปรกรุกรานผู้ที่เห็นต่างลามปามไปยังคนรอบข้างถ้าอยากจะเป็นนายกแต่ไม่ห้ามหรือจัดการเรื่องนี้ไม่ได้เนี่ยก็อย่าอาสามาทำงานให้ประชาชนเลยเพราะนี่คือการสร้างความแตกแยกมากกว่าการสร้างความเจริญนะคะ ถล่มมาเลยนะเพราะจะบันทึกเอาไว้ดำเนินการแน่นอน